เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับผม HastGame ปังปอน วันนี้ไม่ได้เล่นเกมมานานนะ เออ ไม่ได้เล่นเกมพวก Five Nights at Freddy's Fan Game นะ กับ Five Nights at Candy ภาคสองครับ อ่า หลังหลังจากที่เมื่อ สาม ปีที่แล้วผมเล่นเกม Five Nights at Candy Remaster จนจบแล้วนะ มา ภาคสองครับ ส่วนภาคเก่า ภาคเก่าไม่เล่น เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นภาคเก่า ไง ก็เลยมาเล่น Remaster มา คราวนี้เราจะมาเล่นภาคสองกัน ซึ่งไม่ได้ทำมานานเนาะ เพราะว่าการจามทุกวัน แต่ว่าตอนนั้นผมเป็นไข้ เป็นไข้แล้วก็ผมไอเนาะ เพราะว่า ขณะที่ผมพูดเนี่ยก็ต้องไอนะ ก็ต้องขอโทษนะครับ ช่วยไหม <coughs> มาไม่รอช้าไปเริ่มกันเลยมา มาดูสิ เฮ้ ฮะใคร ใครอยู่ที่นี่อ่ะ คุณอยู่ที่นี่ไหม ฮ่าฮ่าคุณแพ้แล้วอ่ะ อ้าวเหมือนเล่น เหมือนเล่นพันนานเนาะ เดี๋ยวจะไม่ถึงอะไรอ่ะ <coughs> จะให้คุณอยู่ห้าคืนนะ อ๋อ แหมไม่ต้องทำตัวเหมือนกันนะ เฮ้ย กลัว อ๋อ ให้ใส่คำต่อก็ต้อง เงียบเงียบ Shut up Shut up L O L แม่งเลย อ่ะ โอเค ไป คืนที่หนึ่ง <coughs> กลัว เงียบเงียบไม่ต้องโซนแล้ว เฮ้ย ไป Five Nights at Candy ภาคสองกันฮะ อันนี้ผมรู้วิธีเล่นแล้วครับ นี่คือให้ทำการเอาเมาส์ลง แล้วก็กดโทรศัพท์ นี่ เหมือนในเกม Five Nights Five Nights at Freddy's ภาคสามเออ คืนที่หนึ่งผมเจออะไร อ้อผมขอเกริ่นนะ เกม ผมเล่นเกมอื่นเนี่ย บางเกมก็ต้องเล่นใน Clickteam ใช่ไหม Clickteam เล่นได้แต่ว่า Unreal Engine เกม สาม ดี ผมเล่นไม่ได้แฮะเพราะว่าผมไม่ค่อย เพราะว่า รับรับไว้รับไม่ไหวครับ อันนี้แต่สำหรับ Clickteam นี้ก็น่าจะรับไหวก็เล่นได้เนาะก็ถือว่าดีไปครับ เออ โอ้โห อยากจะอยาก เออ ในที่สุดก็ได้เล่น Five Nights at Freddy's Fan Game ได้เล่นสักทีครับ นี่โอ้แคนดี้น่ารัก ไหน บรรยากาศเงียบนี่คือเป็น โกดัง โกดัง นี่ดูสิ คืนที่หนึ่งนี้ก็ไม่เจออะไรเนาะ อ่ะนี่มาแล้ว เฮ้ย <coughs> เนี่ยผมอายเลยนะ นี่แคนดี้มาแล้วครับพูดปั๊บมาเลย อ้อกดนี่ดู นี่ Easter egg มาเลย เฮ้ยเฮ้ยไปตรงอื่นไปตรงอื่น อ้าว เฮ้ยมันมันมาแล้วมาแล้ว กดเออมาเลยมาเลย ไปครับไหมไม่ไปหรอ นี่ด้วยนี่ด้วย ไปกล้องเกลือแล้วอ่ะ เฮ้ยมานี่ อย่าดีกว่าไม่อยากเสี่ยง ไปตรงอื่นไปตรงอื่น นี่คืนที่หนึ่ง นะอ่ะตีสองโอเค วิทำไมคืนที่หนึ่งนี่มามาเดือดจังวะ เหมือนมาเดือดเลยเนาะแค่ตัวเดียวนะเออ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันไปตรงไหนอ๋ออ๋อไม่ต้องไม่ต้องอันนี้มันไปตรงอื่นจ้องไว้ครับ อ๋อมี Easter egg นี่ นี่ <laughs> ตัวละครลับ เออไอ้เหี้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยครับไอ้ชิบหายเกือบไปแล้ว <laughs> เออมันมาแบบเดือดเลยเนาะเออ นี่อยู่ในกล้องสิบสี่โอเคกดให้แล้ว มีอีกไหม อ้าวกดไม่ได้หรอช่างเถอะ เฮ้ยเออมันมาเร็วอ่ะมันมารัวเออ นี่คืนที่หนึ่งนะเฮ้ยไม่ใช่คืนที่ห้านะ แหม ไม่แน่ใจว่าโอ้พวกนี้ไปแค้นอะไรมาทั้งที่ที่นี่คือโกดังร้าง <laughs> เนื้อเรื่องเนี่ยจะต่อมาจากภาคแรกเนาะ เออ มา ผีหลอกวิญญาณหลอนแกเจอดีแน่ <laughs> นายลองกดรับโทรศัพท์ที่เป็นไง อ๋อมันจะตัดแหม่ สงสัยว่าทำไมต้อง ตัดสาย ถ้าพวกแคนดี้มาเนี่ยต้องสั่งพิซซ่าแน่เลย เอาหายไปไหนแล้ว ตกใจนึกว่า นึกว่าละเลยไป เออ แกล้งแกล้ง เฮ้ยยิบหายไอ้ไหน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 นี้อันนี้นี่ โอ้ย วิ่งมาได้เดือดเลย คือตีตีสามแล้วเร็วตีสาม come on come on man นอนบุญนะ <coughs> โอ้ยเนี่ยต้องขออภัยอีกครั้งนะเพราะว่าผมเวลาพูดนี้ไอเลยนะไอตลอดเลย ยังไม่หายเลยนะ เป็นไข้นี่ก็หายแล้วแต่ยังไออยู่ไอก็ยังมี ฮี่เซ็งเลยแต่ช่างเถอะเซ็งนิดหน่อยเฮ้อ ไอชิบหายมึงยังอยู่เลยเหรอเอ้านึกว่าไม่ไป <coughs> หมดเวลาแล้วอ้าว ตีสี่ What's up man ปั่นหัวซินดี้ดีกว่า ไม่ใช่แคนดี้ เมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรว่าซินดี้ใช่ไหม เออ อันนี้ซินดี้เนาะโอ้ยผมจะตกใจ <laughs> ไอ้ยี่ตกใจนึกว่าจะโดน jump scare ใส่ไม่ใช่แล้ว ตกใจหมดเลย เมาส์เลื่อนไปไปด้านบนเนอะ ไอชิบเอาตกใจไปแล้ว ตีห้าแล้วโอ้ยรอดแน่ อ้าว ไม่อยู่แล้ว เร็วเข้าเร็วเข้าเฮ้ย ชึบ ปานหัวซินดี้แม่มเลย ให้ซินดี้เดินไปเดินมาไอ้สัสซินดี้บอยแม่เว้ยมึงจะ เข้ามาทำไมอ่ะ จะจะมาทำไม <laughs> ปั่นซินดี้เลยแม่ตัวเดียวนี้ ว่ามีคนทักว่าเฮ้ยพี่ไปทำซินดี้ดิ ไปทำซินดี้ทำไมอ้าวจิบหายแล้ว ว่าถ้ารับสายครั้งนี้กูว่าซินดี้น่าจะไม่ไหวโอ้โหเชื่อโอเคชนะแล้วแหม่หกโมงเช้า <coughs> มาแล้วที อ่ะมินิเกม game มาแล้วโอ้ย นี่เราจะเป็น นี่เราเป็นลิงมังกี้ ไหนไปไหนอะ ให้เก็บชิ้นส่วน หรือเปล่าวะเพราะว่าผมไม่เพราะว่าผมไม่เล่นเกม Five Nights at Candy's มานานเนาะ ให้ทำอะไร ช่างเถอะ <laughs> มา อ๋อไปเก็บกุญแจเออ <coughs> ไหนดูสิ อืม โอ้หวัดดี หวัดดีแคนดี้เอิ่มแคนดี้เป็นกระดาษเป็นป้ายเนาะ <laughs> หยอกหยอกเว้ย แค่ปั่น <laughs> อ้าวเวแล้วทางตันอ้าวตกใจไม่ใช่ทางตัน <laughs> ไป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  น่าจะไขอ้อนี่ไงไขกุญแจนี้เลย อืม <coughs> อ่าจบสักที โอเคครับไว้ที่นี้นะครับถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคืนที่สองกัน แหมไม่ได้เล่นเกม Five Nights at Candy's นี้มานานเนาะ อ่ะสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ชาวโลกด้วย <laughs> ไปเลยนะครับ